ครับ สวัสดีครับ
จังไหนบัดฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เอา เป็นไรพ่อ
มาจังไหน
เอ้า
อันฮะ
เอามาตามสัญญานะครับ
มาคือมาสวยแท้
เอา แม่นมื้อบ่พ่อ แม่นมื้อบ่
แม่นแม่น
โอ้ย
นี่ล่ะ
ตกใจหมดเนาะ
สวยแท้
เอา กำลังเสร็จภารกิจ เพิ่งเสร็จภารกิจพ่อ
เออ
ขึ้นจากทุ่งนามาเท่านี้อะดิ
เออ ตั้งคลิปแล้ว ตั้งกล้องแล้วไป
ครับผม กำลังตั้งพ่อ
เอา ตั้งแล้วแม่นบ่
ตั้งแล้วพ่อ ก็ไปเกี่ยวข้าวหัวตะมา หัวตะว่างพ่อเอ้ย
เออ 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 แล้วล่ะบ่บัด
บ่ทันแล้วครับ ฟ้าวนำเอฟซีมาตั้งกล้องหาพ่อนี่แหละ
เออ อันนี้ก็บ่ทันแล้วคือกัน
<laughs>
เฮ็ดนาคือกันนี่
เออ ครับผม หมานบ่ล่ะพ่อ
บ่เฮ็ด บ่ได้กินเลยนะ
เออ โอ้ เฉพาะฝันว่าเขาเจ้าแก่ข้าวมาให้แล้วแม่เนาะ
เออ เฮ็ดนาคือกัน
เออ
เออ
เอา
เอาขึ้นเลขเด้อบัดนี้
ครับผม
เอาเลขเฮานี่ คงเดิม คงเดิม พี่น้องเอ้ย พี่น้อง คงเดิม
ว้าย
ตัวเก่า
คงเดิม
บ่ได้เปลี่ยนแปลงดอก แต่บัดนี้สิให้ล้างสมุดใหม่เด้อ
ฮะ
ล้างสมุดใหม่ มันเปื้อนแฮงโพดแหม
เอา มันเป็นจั่งใด
เออ มันเปื้อนแฮงโพด อย่าเฮ็ด อย่าทาสีข้างหลัง มันแนมบ่เห็น
โอ้
เขาว่าอย่าเฮ็ดจังซี่ ว่าซั่น
โอ้ย อย่าเฮ็ดแบบนี้ มันแนมบ่เห็นตัวเลขอ่ะ
เออ เขาเฮ็ด เขาเอฟซีก็โทรมาบอกว่า บอกพ่อใหญ่มหาเฮงไง ว่าจั่ง
ติ
ให้เราทาสีข้างหลัง มันแนมบ่เห็น
โอ้ย ก็แต้มสัญลักษณ์ ย่านว่าบ่เน้นบ่ถืกโตเนาะ
เออ ก็ว่าอยู่ดอก เขาว่า เขาว่าอย่าทาข้างหลัง ว่าซั่น มันแนมบ่เห็น
โอ้ ก็เลยสับสนว่าติพ่อ
เออ กลับไป ตัวเลขที่จะเขียนกลับหน้ากลับหลัง จะปิ้นหัวลงว่าซั่นเขาว่า
เอาปิ้นหัวจั่งใดอีก
เขาก็หลายคนอยู่ก็แต่ว่าเป็นหยังเราจั่งอวยหัวตัวเลขลงจั่งซั่นนะวะ
เฮาก็เบิ่งเอาในคลิปสั้นเอาพี่น้องเนาะ เพราะว่าบางครั้งไลฟ์สดมันอาจจะกล้องอาจจะกลับหลัง ตัวเลขอาจจะกลับหลังไลฟ์สดเนาะ
เออ ไลฟ์สดมันกลับหลังอยู่บ่ มันเป็นเจ้าจับกลับทางซื่อๆ บ่
บ่ครับผม ก็เอาจั่งใดก็
คือกันนี่ เบิ่งเจ้าของคือกันนี่
เออ เอารอติดตามนำกัน มื้อนี้คุณพ่อเพิ่นจะให้เขียนใหม่พี่น้อง วางใหม่
เออ วางใหม่ วางใหม่
โอ้
บ่วางใหม่บ่ได้หรอก เขียนตัวหนังสืออันเอฟซีก็ยังว่า โอ้ย เป็นหยังคือเขียนกลับหลังจังซั่นก็
อ้าว กระดาษใหญ่บ่ได้มานำพ่อ มันพกยาก ก็เลยเอา
กระดาษ A4 ก็ว่ามีบอกเขาว่า
มันแผ่นใหญ่หลาย มันก็มันพกยากครับ ก็เลย
อันนี้มีเลขสามตัวบนเขามานำเด้อบัดนี้
โอ้
มัดเด็ด
ฮะ
มัดเด็ด มัดเด็ด
มัดเด็ด
เออ มัดเด็ดสามตัวบน
โอ้
เออ มัดเด็ดสามตัวบน
ครับ
ของ หัดเด็ดสามตัวบน
เป็นอะไรที่สิ
เมื่อคืนนี่กะ
เด็ดชักแท้เนาะ
มันเมื่อคืนมันเป็นวันพระเนาะเมื่อคืนเนาะ
ครับผม
คืนเป็นวันพระก็เลยลองทดสอบเบิ่งว่าวาสนามันสิมีบ่ว่าซั่น
ครับ
มันก็มีมาให้เห็นดูล่ะ
โอ้
หัดเด็ดฝันเกี่ยวฝันได้เลขอยู่ฝันเพิ่นมาบอกคือดอก
โอ้
มีเข้ามีร่างว่าเพิ่นฝันเห็นโตเลขว่านั่นออกไปแล้วก็มีได้ยินเสียงคนเว้านำ
ครับผม โอ้
เพิ่นเว้ากันว่าเอาว่าซั่น
โอ้
แต่ลักษณะมันนี่สิอยู่ทั้ง ไปทั้งฟูงไปทั้งโขงหลงพุ่นไหม
ฮะ
ตามไปตามเมื่อคืนฝันว่าได้ไปทั้งโขงหลงไหม
โอ้ ปู ทั้ง บึงของหลวงผู้ที่พ่อ
ไปทั้งบึงโขงหลงพุ่นมันจังไดจังไดไปฮอดพุ่นมาซั่นดอก
เอาแต่ตัวผู้เพิ่นให้โชคให้ลาภตัวกับบารมีปู่นี่ตัว
ก็จังว่า
ดัง ดังไกลก็ได้
ตอนนี้ผู้ ข้าวที่โทบ่แล้วก็ไปเกี่ยวคนพุ่นเนาะว่าซั่นไปฮอดพุ่นพุ่นเด้ว่า
อืม ครับผม
จังไดจังฝันไปจังซั่นมันว่าซั่นดอก
อ่า โอ้
แต่ก็ใครอยู่ฝันไปเพิ่นก็เอาให้อยู่เด้ล่ะของเพิ่นเอาแนวให้เพิ่นเอาให้อยู่เพิ่นเอาของให้อยู่
โอ้
เพิ่นเอาของให้เฒ่านั่นล่ะเฒ่าอยู่หั่นล่ะถ้าเพิ่นปู่ศรีสุโธล่ะเพิ่นเอาของให้
ฝันดีตัว โอ้
บ่เห็นแม่ย่าปทุมมาเด้บัดเห็นเจ้าพ่อใหญ่
ครับ
อ้าวก็เลยว่า ถามเพิ่นเนาะไสล่ะคุณแม่เพิ่นไปไสล่ะโอ้ยแม่เจ้าบ่อยู่ว่าซั่นเพิ่นไปทางไหนดอก
ปู่ ศรีสุโธบ่พ่อบ่แม่นปู่อัน
แม่นจังไดจังว่า
มัน อือหือ
จังก็ผมก็เลยเอิ้นบอกเอาง่ายๆเนาะเอาขึ้นเลย
มันปู่ของหลวงท่านแม่นแท้ๆปู่อือลือดิพ่อ แม่นบ่
บ่บึงโขงหลงนี่มันเชื่อมกันกับอันคำชะโนดไง
โอ้อันถ้าครับชะโนดกับปู่ศรีสุโธล่ะพ่อ
นั่นล่ะก็จังเพิ่นถามเพิ่นว่า หม่องนี้มันเป็นหม่องใดถาม
เออเออ
เพิ่นว่า ตัวนี้มันเชื่อมกันกับบึงโขงหลงไว้
โอ้
ตัวนี้
เออเออ
ทางยางไปประจับ
โอ้ครับผมครับผม อ่าอ่า
ทางข่อยเที่ยวว่าซั่นเพิ่นว่าเที่ยวประจับ
ทางเพิ่นเที่ยวครับ โอ้เพิ่นให้ แนวทางมาพ่อเพิ่นให้ที่เด็ดมาบ่
เขาก็เลยว่าโอ้ยถามดิ
เออ
ถามว่ามาหยังว่าซั่นว่า
มาหยังติ
โอ้ยผมมาหามาเล่นไปซั่นนะครับผมบ่เคยมาจักเทื่อผมก็เลยต้องมาว่าซั่น
โอ้
มาแต่ก็ดีว่าซั่นว่าสิให้โชคให้ชัยนำเพิ่นว่า
อืม
ก็เลยว่า มาถือฟองแล้วว่าซั่นผมว่า
โอ้
เอฟซีเอ้ยก็ FC ก็พากันฟังเอาเด้อบาดนี้มันมีเลข
อืมอืม
เพิ่นให้เลขมา3ตัวคู่เดียวคนเด้เพิ่นบ่ได้ให้หลายตัวซับมันสิเป็นจังไดก็ให้พากันพิจารณาเอาเด้อ
หึ เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวไปไหนก่อน
เพิ่นให้เลข3ตัวมาคู่เดียวคนดิ จังผมว่ามันสิแม่นหรือมันสิบ่แม่นก็บ่ฮู้นำเพิ่นเนาะแนวนี้มีไปจังซั่นเนาะในความฝันเมื่อคืนเป็นวันพระเด้
โอ้ โอ
แต่ง้ขันดอกไม้แล้วก็เลยกล่าวถึงเพิ่นแต่ได้มันก็เลยลามไปหาเพิ่นพุ่น
โอ้ ก็คือ
จังว่า
มื้อคืนนี่วันพระพ่อมื้อคืนนี่วันพระแม่นบ่
ก็ได้ให้ แม่นเมื่อคืนแรม8 ค่ำเมื่อคืน
พ่อก็เลยฝันเกี่ยวไปหาปู่ศรีสุโธย่าปทุมมา
แม่นไปพุ่นได้จังได๋จะขึ้นไปฮอดพุ่นบ่เคยฝันไปพุ่นจักเทื่อ
บ่เคยมาบ่พ่อชีวิตจริงเคยมาบ่
บ่เคยไปใกล้จักเทื่อเห็นแต่อยู่ในโทรศัพท์
เออเออป้าตัวเออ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 ได้ยินแต่เขาเจ้าว่าติ
เห็นแต่ในทีวี เออได้ยินแต่เขาเจ้าว่าเห็นกับทายฝนเห็นนี่เพิ่นไปหาไทยไทยนั่นไทยไทยนั่นเห็น
มาขอพร อ่า ครับครับผม
แต่บ่เคยได้ไปจังได๋จังได๋ฝันขึ้นไปพุ่นมาขึ้นโอ้ว่าซั่นไปวัง้เพิ่นอุ้ยวังเพิ่นงามเด้อ
โอ อื้อ
มันบ่แม่นคืออยู่ในคำชะโนดเด้วัดวังเพิ่นนั่น
ป้าตัวเห็นปานนั้นบ่พ่อ
ปราสาทเต็มเลยมีแต่หลังงามๆปราสาทเพิ่น
อืม
ห่วยว่าสิว่าเบิ่งใน YouTube หลายโพดบ่ว่าซั่นดอกมันก็บ่มีนะใน
เออ
YouTube เห็นแต่เขาเจ้าไปถ่ายแต่ยามเป็นบุญกฐินว่าซั่นเนาะ
ครับผม อืม
จังได๋เมื่อคืนน่ะมาฝันเกี่ยวบัดหัวโอ้ย
โอ้ย
เห็นฮอดองค์เพิ่นเด้เห็นฮอดเพิ่น ปู่สุโธแต่บ่เห็นเมียเพิ่น
ครับผม
บ่เห็นแม่ย่าจักว่าตั้งใดเท่านั้น
โอ้ฝันดีตัวพ่อ
ก็ถามเราอยู่ว่าคุณแม่ไปแต่ว่าซั่นโอ้ยเพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปธุระว่าซั่น
อ่า
ก็คือ ก็ให้ยกเลขให้เบิ่ง
โอ้
เพิ่นยกเลขนี่เด้อแนวของฝากที่มาฮอดมาถึงบ่ให้หยังหลายดอกให้ตัวเดียวเท่านี้ล่ะว่าซั่นเพิ่นว่า
อ่า
ก็เลยโง่ถามเพิ่นดิ คุณพ่อว่าซั่นตัวนี้มันข้างบนหรือข้างล่างว่าซั่นห้วย
โอ้ย
อันนี้บ่ฮู้เด้อว่าซั่นแล้วว่า
อื
ให้จังซี่ล่ะเอาไปเลยว่าซั่นเพิ่นว่า
ม อืม
ก็เลยว่า มันสิคืออยู่แล้วคันมาแน่นี่เพิ่นได้เอาสิ่งเอาเพิ่นได้เอาโศกเอาไสให้เลข3ตัวเพิ่นว่าซั่น
ครับผม
บาดนี้สิเล่าเรื่องเก่าให้ก่อนเด้อเลขเก่าเฮานั่นซุมเก่า
ครับผมว่ามาพ่อ
บานตะนี่มันเป็นจังซี่เลขกลุ่มเก่านั่น
ครับ
ผมสิระบุให้เลข6คู่สิ อีกคู่หนึ่งมันบ่ได้กลับนั่นพี่น้องเอ้ยผู้ใดได้เบิ่ง YouTube เลขกลุ่มนี้6คู่นี่ทั้งโตบ่ได้กลับนำ
อืม
ผมให้หนักล่างนะครับ ให้หนักล่างบ่ให้หนักบน
โอ้ อ่า
ฟังผมมาก่อนแต่ผมสิย้ำเลขตัวเก่านั่นล่ะแต่ผมสิพลิกเลขเด้อบัดนี้
ครับ
อ้าวมาให้เขียนใหม่เด้อครับล่างสมุดล่างเขียนใหม่
ครับ ครับครับ เอาครับผม
เอาเขียน08
08
แล้วก็09
09
00
00
18
18
19
19
01
01
นี่ซ้ำนี่นะครับบัตรเลข3ตัวก็คือ 809
809
บานเลขพ่อใหญ่ปู่ศรีสุโธเพิ่นเอาให้เด้อพี่น้อง
ครับ
556
โอ้
เพิ่นบอกซ้ำนี่แหละครับเพิ่นบอกให้ตัวเดียว ผมก็มาพิจารณาอยู่ มันจังไดจังเป็นจังซี่ว่าซั่น
ครับ
ให้มาแล้วก็เอาจังซี่ตัวเพิ่นให้จังซี่เอาจังซี่แล้ว
อืม อืม
คิดว่าจังไดแอดมิน
ก็บ่ว่าจังไดล่ะพ่อก็เลขจังซี่มัน
นี่คือเลขสามตัวบน แต่เลขกลุ่มสองคู่สองตัวอีกหกคู่เจ็ดคู่กับตัวบ่ได้กลับนั่นพี่น้องเรียนก็คือให้นักลางด้วยครับเด้อ
ครับผม
ให้นักลาง
อืม
ไปกลับคือเก่าแต่ให้นักลาง ย้ำที่สุดคือเลขงวดนี้สิออกลางอีกในกลุ่มนี้
อืม ครับ
มันต้องออกลางอีก
โอ้ คือสาม
ออกลางอีกแต่มันสิเป็นตัวกลับหรือสิเป็นตัวโกงนี่สิบอกไหมนี่คือตัวโกงมันเด้นี่ ตัวตรงๆมันเลยนี่ตัวตรงมัน
อ่า คือชุดตรง
เออตัวตรง
ครับผม
แต่คลิปแรกเนี่ยเป็นตัวกลับ
ครับ
ผมก็เลยมาย้ำให้ย่านพี่น้องกลับบอกกลับให้ผม แต่อย่าลืม89เด้อพี่น้องแทนเอาแทนใด เอาแทน00
89
8998อย่าลืมเพราะว่าเลขตัวนี้มันเอามาแทน00
อืม
พอ00มันบ่ได้กลับ
เป็นตัวกันบ่พ่อ
ตัวแท้คือกันนะที่ก็ได้
อืม
ตัวแท้คือกันแต่เพิ่นสิออกเล่ามืออื่นเด้อตัวนี้
อืม
บอกล่วงหน้าไปก่อนเลขตัวนี้สิออกเล่ามืออื่น
89นี่
8998นี่สิออกเล่ามืออื่นแต่ก็เป็นเลขใหญ่เลยคือกัน
อืม
ของปู่ศรีสุโธเพิ่นให้มา556ให้พี่น้องพากันขยายเอาเองเลขสามตัวบนน่ะ ซื้อบ่ยากหรอกครับได้กลับอยู่แค่คู่สองคู่
อ่า
กลับ6556กับ55เท่านั้นละ
อ่าก็สามประตูเนาะสามที่นั่ง
แม่นครับนี่ตัวนี้คือสามตัวบนแต่คันผู้ใดสิดึงลงมาล่างก็ดึงได้แต่ผมบ่อยากให้ดึงหรอกเลขพุ่มนี่เพราะว่าเลขสามตัว556นี่
ครับ
เพิ่นย้ำมาแล้วเพิ่นว่าอย่าเอาลงไปตารางเด้อเพิ่นบอกอยู่
โอ้
เพิ่นก็เลยว่าเลขตัวนี้มันอยู่เบื้องบนเลขข้างบนว่าซั่นเพิ่นว่า
อื
มันก็เพิ่นนั้นมันนี่มีแผนแนวนั้นก็สิเอาความเพิ่นเว้าตัวเนาะ
ม เอาตามเพิ่นว่าเนาะพ่อเนาะ
สิลื่นเพิ่นจังว่ามันสิเอาค้อนใส่งอนเอาสิ
อืม อ่า
ภาษาพ่อบ่เคยฝันไปพูนแต่เทื่อฝันไปฮอดพูนป้าโตวัง้เพิ่น
โอ อืม
บ่เคยไปไกลจ้าแถวนั้น ถ้าเกิดมาเท่าเย็น
อ่า
เห็นแต่อยู่ในโทรทัศน์เห็นแต่อยู่ใน YouTube
ครับผม
เห็นแต่แอดมินเพิ่นพากันไปถ่าย
อืม
งานนั่นงานนี่ จังได๋มาฝันเกี่ยวบัดโหยดอก
ตัววงกลมบ่พ่อมีตัววงกลมบ่
ซุ่มกลุ่มเลขสองโต
ครับ
ที่ว่านักล่างนั่น วงกลมคือ ตัวเก่าเท่านั้นละแต่ให้วงกลมตัวเก่าแต่อย่าเห็ดหนาอย่าเห็ดทึบเขาเจ้าเนี่ยบ่เห็นเขาเจ้าได้อยู่นั่น
อ่า <laughs> ครับผม
เห็ดบางๆแต้มสีแต้มบางๆ
อ่า อ่าอ่าอ่า
สามตัวบนวงกลมนั่นมาวงกลม556
อ่า
กับมัน806 809
ครับ809ตัวเดิมตัวเก่า อืม
ตัวกันคือ806
อ่า
เดี๋ยวให้พนำเนี่ย806นั่น
อืม
เพราะว่าเลขเก้ากับเลขหกเป็นเลขตัวเดียวกันเฮาต้องเอาหกไว้นำ
อืม
เลขระวังเลขปู่ศรีสุโธดีๆเด้อพี่น้อง
อืม
เกิดมาบ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเที่ยก็ฝัน
อ่า
ระวังดีๆมันสิออกให้เห็นอยู่ได้เลขคู่นี่
ครับผม
ว่ามันสิมาคักๆล่ะ665นี่
อืม
โอ้ย556 นี่
อืม อืม
665 556โอ้ย
อ่า
บอกครับยื่นพันเลยพี่น้องยื่นพันแล้ว
เออ เอามัน
เลข556นี่งามอยู่เด้ครับ
ลักษณะนี้มันมาประจำเนี่ยเนาะพ่อเนาะเลขเป่าเลขขาบเลขหยังนี่เนาะ
มันก็ซื้อบ่หลายคู่หรอก
อืม
แต่มีซ้ำนี่ล่ะ
แต่ว่าสองตัวพ่อให้เน้นล่างเนาะ
แม่นให้นักล่างพี่น้องกลุ่มสองคู่เลขสองโตหกคู่น่ะกับโตไปกับมันคู่นึงนั่นให้นักล่าง
อืม ครับ ครับผม
แต่กะเฮากะคูณบนไว้นำถ้ามันมาบนแต่หน่อยนักหน่อยหนาเลยครับสิมาบน
อืม
สิออกตารางครับสูตรนี้
อืม
สิเข้าตาราง
อ่า
ตัวกงคือ
ครับ
กลุ่ม08 09 00
โอ้
18 19 01
คือตรงๆ
นี่คือตัวกง
อ่า
ตัวตรงๆมันตัวนี้
อืม
วงกลมกับวงกลมกลุ่มเก่านั่นล่ะ
ตัวนี้แหละพ่อ
ตอนนี้01
อ่า
แล้วก็91 08 09
อ่า
00บ่ต้องวงแล้ว มันเฮ็ดจังได๋มันก็ซื้อได้อยู่แล้วเลขตัวเดียวมันบ่ได้กลับ
ครับ อืม
แม่นบ่
ครับ
ขีดเส้นใต้ไว้00นั่นบ่ต้องไปวงกลมหรอกขีดเส้นใต้ไว้ซื่อๆก็พอดอกไอ้เป็นตัวกันตัวรองไว้ซื่อๆ
อ่า เอาเป็น ให้ไว้คะแนน
แต่อาจจะมาได้อยู่
อืม
แต่หนักๆคือมันจะเป็น01หลายกว่า
โอ้
มันจะเป็น01หลายกว่า000
อืม
เพราะว่าเลขตัวนี้โดนๆเพิ่นสิมาหาเทื่อนึง
ครับ
2 ปีหรือ3 ปี2 ปีสิมาเทื่อนึง
ครับ
อาจจะงวดนี้ก็ได้
อืม พี่น้อง
อย่าลืมเลขกันปู่ศรีสุโธเด้อพี่น้องเอ้ย 556ระวังดีๆมันืสิเฮ็ด3ตัวให้เฮาเบิ่งเด้อจังไดก็บ่ฮู้เด้อ
อืมอ ม อ่าอ่า ครับผม
เป็นไปได้เด้ครับจังสิว่าบ่เป็นไปบ่ได้เลขตัวนี้งามอยู่นี่ผมมาเบิ่งพิจารณาเบิ่งแล้วมื้อเช้านี่โอ้เข้าท่าอยู่เด้นี่ว่าซั่นน่ะ
ครับผมเนาะแคปหน้าจอครับผม อืม
บาดนี้ พี่น้องก็ตั้งใจดีๆก่อนสิซื้อ